สาธุบุญ ดาราดังถวายเครื่องปูลาดให้วัดน้อยคนจะนึกถึงจริงๆ งามทั้งกายทั้งใจจริงๆ ค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชร เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน และจะเห็นว่าพาคุณแม่และครอบครัวทำบุญใหญ่บ่อยครั้ง ล่าสุดดีเจมะตูมโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ดีเจ MATOOM ไปทำบุญที่อยุธยาเผยภาพบรรยากาศทำบุญถวายเครื่องปูลาด โดยบอกว่าการถวายเครื่องปูลาดเช่น เสื่อ เพื่อถวายวัดถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะการถวายเสื่อเปรียบเสมือนการใส่ใจในรายละเอียดของผู้ที่นำมาให้กับที่วัด และสิ่งสำคัญคือการสะท้อนถึงความตั้งใจในการที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนในวัดด้วย และการถวายเครื่องปูลาดเช่น เสื่อทอ เข้าวัดก็ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อภิกษุสามเณร และยังเปรียบเสมือนการปูพื้นความสุขสบายปราศจากสิ่งหมองหม่นสร้างบุญค้ำจุนนำพาความสุขสบายสู่ภายภาคหน้า อีกทั้งการทำบุญด้วยการถวายเสื่อแด่พระสงฆ์ทุกคน จะได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งลาภยศและชื่อเสียง ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งหรือฐานะใด ก็จะเป็นที่นับหน้าถือตามีบารมี เป็นที่ยำเกรงของบริวารและคนรอบข้างทั้งยังเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่คนอื่นได้พักพิงอีกด้วย ข้าพเจ้านายเตชินและครอบครัวนำเสื่อมาถวายที่วัดแล้ว ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญกับชาวคณะทุกท่านและเพื่อนๆทางโซเชียลทุกท่านด้วยครับ สาธุ สาธุ สาธุ